เคยไหม แค่คำพูดเดียวในจังหวะโกรธ ทำลายทั้งชีวิตคนอื่น รวมถึงชีวิตเราเอง เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดี แต่โชคชะตา กลับไม่ให้เขาหนีจากอดีต เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร จะให้ข้อคิดแบบไหน ไปติดตามกันใน เมื่อความดี ไม่เพียงพอจะล้างผิด เสียงตะโกนดังลั่นบ้าน ทำไมเธอไม่ฟังฉันเลย เขาหอบหายใจ เส้นเลือดปูดบนขมับ แฟนสาวยืนนิ่ง น้ำตาไหลเงียบ มันไม่ใช่ครั้งแรก และเธอรู้ว่า อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย นี่คือจุดเริ่มของทุกสิ่ง ที่เขาไม่เคยลืม คำพูดของฉัน ทำร้ายเธอเกินเยียวยา เธอเดินจากไป โดยไม่หันหลังกลับ น้ำตาไหลรินในความเงียบ ชายผู้ใจร้อน ยืนเดียวดายกับความเสียใจ นี่คือจุดที่ชีวิต เริ่มพังทลายลงทีละน้อย บ้านเงียบเหงา เหลือเพียงภาพถ่ายที่บาดใจ ใจว่างเปล่า ไร้ความหวัง ความรักที่สูญสลาย กลายเป็นความเจ็บปวด ที่ไม่มีคำปลอบโยนใดๆจะช่วยเยียวยา วันนี้ ฉันจะไม่ใจร้อนอีกต่อไป เขาปิดตานิ่งสงบใจ เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยสติ แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่เขายืนยัน จะก้าวไปอย่างใจเย็นและมั่นคง ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เขายื่นมือช่วยด้วยใจจริง แม้บางครั้ง จะถูกมองข้ามหรือเข้าใจผิด แต่ความดีที่ทำ ยังคงเป็นแสงสว่าง นำทางชีวิตเขา ไปสู่วันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม แม้เขาจะใจเย็น แต่คนกลับเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นฝ่ายผิด เสียงกล่าวหาดังลอยมา เขานิ่งเงียบ ยอมรับด้วยใจสงบ เพราะรู้ดีว่า ความจริง จะต้องปรากฏในวันหนึ่ง เขาถูกหลอกอีกครั้ง เงินที่ตั้งใจเก็บไว้เพื่อช่วยคนกลับหายวับ ไม่มีความโกรธ มีเพียงความเงียบ เขายิ้มเศร้า ยอมรับมันอย่างเข้าใจ เพราะในใจเขายังเชื่อว่า ความดีไม่ใช่ของง่าย แม้จะโดนหลอกซ้ำๆ เขาก็ยังคงเลือกที่จะทำดี เตรียมของให้ผู้ยากไร้ ไม่ใช่เพราะอยากได้บุญ แต่เพราะหัวใจเขาเชื่อว่า ความดีที่แท้จริงคือการให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน วันหนึ่ง เสียงเคาะประตูเปลี่ยนทุกอย่าง ชายหนุ่มไม่รู้จัก นั่งคุกเข่าอยู่หน้าบ้าน สวัสดีครับ ผมมาหาใครบางคน แววตาเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ และสิ่งที่เขาจะพูดต่อไป จะสะเทือนใจผู้ฟังอย่างไม่มีวันลืม ผม ลูกของพ่อครับ คำพูดที่ไม่เคยคาดคิดดังขึ้นในใจ ใบหน้าที่แข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว ความจริงที่ซ่อนอยู่ในอดีตกลับมาปรากฏ น้ำตาไหลรินในความเงียบ หัวใจที่เคยเย็นชากลับอบอุ่นอย่างเจ็บปวด แม่เคยถูกทำร้ายหนัก จนไม่มีโอกาสได้พูด เด็กหนุ่มเล่าความทรงจำที่เจ็บปวด เขาฟังด้วยใจสลาย ความจริงที่ซ่อนเร้นในอดีตค่อยๆเปิดเผย และเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเขา ขอโทษ แม่ น้ำตาไหลรินจากใจที่เคยเย็นชา แม้แม่จะไม่อยู่แล้ว แต่คำขอโทษนี้ยังคงหนักแน่นและจริงใจ หากหัวใจเขาแตกสลาย แต่พร้อมจะรับกรรมที่เกิดขึ้น วันนี้เราร่วมกันอุทิศบุญให้แม่ เขาและลูกชายสวมผ้าเหลือง ก้าวเดินบนเส้นทางใหม่แห่งความสงบ การให้อภัยและความรักทำให้ใจเบิกบาน เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์และแท้จริง จดหมายฉบับนี้ เก็บไว้ตั้งแต่วันนั้น เขาเปิดอ่านเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ ความลับในอดีตเริ่มเผยตัว ทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อ และชะตาชีวิตที่คิดว่าจะสงบ กลับตาลปัตร ลูก ไม่ใช่ลูกของฉัน คำพูดที่ทำให้โลกเขาแตกสลาย ความจริงที่ซ่อนเร้นมานานถูกเปิดเผย เขายืนหยัดด้วยหัวใจที่เจ็บปวดและสับสน ทุกสิ่งที่คิดถูกท้าทายจนหมดสิ้น ฉันเป็นคนทำร้ายเธอเอง ความจริงที่เจ็บปวดและน่ากลัว สลายทุกความหวังในใจเขา น้ำตาไหลริน พร้อมกับเสียงสะอื้นเงียบ และบทเรียนแห่งกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เสียงตะโกนในอดีตดังขึ้นในใจ ภาพเก่าของตัวเองทำร้ายเธอซ้ำๆ ความรู้สึกผิดและความกลัวหลอกหลอน เขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่อาจลบเลือน เพื่อจะก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะหนีไปไหน กรรมตามติดไม่เคยหาย เขานั่งร้องไห้ต่อหน้ากระจก เห็นเงาของตัวเองในอดีตสะท้อนกลับมา น้ำตาคลอและใจสั่นไหว กรรมคือสิ่งที่ต้องยอมรับ และใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ผมไม่ได้มาเพื่อแก้แค้น แต่เพื่อให้พ่อสำนึก เด็กหนุ่มเผยความจริงที่ทำให้ใจสั่น ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือบทเรียน เพื่อให้พ่อรู้ถึงผลกรรมในอดีต และเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนจะสายเกินไป เขายิ้มทั้งน้ำตาอย่างสงบ ยอมรับบทลงโทษแห่งกรรมอย่างหนักแน่น เพราะนี่คือบทเรียนที่ต้องรับ เพื่อก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ไม่ได้ลบล้างสิ่งที่เคยทำ แม้จะเปลี่ยนเป็นคนดีแค่ไหน กรรมในอดีตก็ยังต้องได้รับผล กรรมดีสร้างอนาคต แต่กรรมชั่วรอส่งผลตามเวลาของมัน บางครั้ง สิ่งที่เราทำพังแค่ไม่กี่วินาที อาจใช้ทั้งชีวิตก็ซ่อมไม่กลับ คำพูดหนึ่งประโยคในเวลาที่โมโห อาจทิ้งรอยร้าวถาวรให้กับอีกคนตลอดชีวิต อดีตอาจถูกลืม แต่กรรมไม่เคยลืมเรา คนรอบตัวอาจให้อภัย แต่กฎแห่งกรรมยังเดินอยู่เงียบๆ และแม่นยำเสมอ ความดีต้องทำ แต่ความผิดก็ต้องกล้ารับ คนจำนวนมากเปลี่ยนตัวเองและพยายามลืมอดีต แต่บางทีสิ่งที่สำคัญกว่าการหนี คือการกล้ารับผิดและชดใช้ ใจเย็นให้ไว ดีกว่าใจร้อนแค่เสี้ยววินาที ความใจเย็นอาจใช้เวลา แต่ความใจร้อนใช้แค่เสี้ยววินาทีในการทำลายทุกอย่าง และทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่า ความดีไม่เพียงพอจะล้างผิด หากมีข้อความที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ และติดตาม หรือจะส่งเป็น Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ